ชาวเน็ตน้ำตานอง เห็นกระเป๋าเสื้อเบิร์ดมีของที่แตงโมมอบให้เมื่อ 9 ปีที่แล้ว จากกรณีเอ ศุภชัยและอ้ำพัชราภาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีอาลัยแตงโมนิดาที่ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคม จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 20:30 น.ณ หอประชุมชั้น 3 คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพโดยผู้ที่เข้าร่วมงานต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาว ชมพูและโอรสต่อมาเอ ศุภชัยได้เล่าถึงเบิร์ดแฟนของแตงโม หลังจากนักข่าวถามถึงเรื่องการหางานให้ ระบุว่าก่อนหน้านี้แตงโมก็เคยพูดเปรยๆกับพี่เอว่าจะพาเบิร์ดมารู้จัก บอกว่าถ้ามีโอกาสดีๆจะจูงเบิร์ดมารู้จักกับพี่เอ บอกด้วยว่าให้เบิร์ดมาช่วยงานไหม ให้ทำอะไรเขาก็ทำหมด ให้500เขาก็ทำแล้ว พี่เอบอกว่ายินดีมากๆ พามาเจอกันได้เลยแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอเบิร์ดแฟนแตงโม ยังไม่เคยได้คุยเลย เพียงแต่เคยคุยกับแตงโมว่าอยากฝากเบิร์ดด้วย ทางด้านโมอามินาได้เปิดเผยว่าสภาพจิตใจเบิร์ดยังสภาพจิตใจไม่โอเค และยังร้องไห้ทุกวัน คงคิดถึงพี่แตงโมมากๆ พี่เบิร์ดยังพูดเสมอว่า รู้อย่างนี้เราถ่ายวิดีโอร่วมกันกับแตงโมและแสดงออกความรู้สึกต่อกันมากกว่านี้ก็ดี เป็นสิ่งที่พี่เบิร์ดพูด เราก็พยายามปลอบใจ และช่วยกันดูแลพี่เบิร์ดกันต่อไป ล่าสุดได้มีชาวเน็ตได้โพสต์ระบุข้อความว่า ดอกไม้ที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อคุณเบิร์ดคืออันเดียวกับที่แตงโมพับให้เมื่อ 9 ปีที่แล้ว แล้วคือเขายังเก็บไว้ ทำไมเขาแสนดีอย่างนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ tnews อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ